เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เวลา 8 นาฬิกา นายวิเชียร ขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้นายศักดา เกตุแก้ว รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เข้าร่วมประชุม Morning Brief จังหวัดอุดรธานีครั้งที่ 41 พุทธศักราช 2566 โดยมีนายวันชัย คงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุม นายศรัณย์ศักดิ์ ศรีเครือเนตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วม ณ ห้องประชุมคำชะโนด อาคาร 2 ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีค่ะ โดยมีประเด็นการประชุมเรื่องการติดตามข้อสั่งการของผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี จากการประชุมครั้งที่แล้ว เรื่องสำคัญเร่งด่วน แรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบในอิสราเอล และการช่วยเหลือ เปิดรับลงทะเบียนขอความช่วยเหลือหนี้นอกระบบ เตือนภัยโจรขโมยมาตรวัดน้ำ ติดตามงานนโยบายข่าวสารสำคัญ เรื่องร้องเรียนในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี สถานการณ์ไข้หวัดใหญ่ การทวนสอบ การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ